สวัสดีเพื่อนๆทุกคน ฉันกลับมาเล่าเรื่องราวใหม่อีก เรื่องให้พวกเราฟังเพิ่มเติมอีกครั้งนะครับ นิทานรักเศร้า ผู้มั่งมีที่ดูแคลนคนจน ผู้ฉลาดที่ไม่รักคนโง่ เรื่องราวของความรักที่เจ็บปวดจนหัวใจแตกสลาย กลายเป็นน้ำตาที่ไม่มีวันหยุดไหล คำทักทายจากใจ สวัสดีทุกท่าน ผู้ยังศรัทธาในความรัก ผู้ยังเชื่อในความรักแท้ วันนี้เรามีเรื่องราวความรักที่ลึกซึ้งและเจ็บปวดที่สุด เรื่องราวที่แสดงให้เห็นว่า ความรักแท้ไม่ได้มาจากความมั่งมีหรือปัญญา แต่มาจากหัวใจสองดวงที่เข้าใจกันและพร้อมจะยืนเคียงข้างกัน ไม่ว่าจะจนหรือโง่เขลาเพียงใด กาลครั้งหนึ่ง มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อเน่าจัว เธอเติบโตมากับชีวิตที่เต็มไปด้วยความลำบาก ยากจนถึงที่สุด แม่ของเธอเสียตั้งแต่เธอยังเล็ก พ่อก็แต่งงานใหม่ เธอจึงต้องไปอาศัยอยู่กับตายาย ทำไร่ทำสวน เย็บผ้าไปขายเพื่อหาเลี้ยงคนแก่ มือของเธอหยาบกร้านร่างกายอ่อนล้าใจเจ็บช้ำ แต่หัวใจของเธอกลับอ่อนโยนที่สุด เป็นคนดีที่ไม่เคยคิดร้ายกับใครเลย เธอไม่เคยได้สวมเสื้อผ้าใหม่ ไม่เคยได้เที่ยวอย่างคนอื่น หัวใจของเธอภาวนาทุกวันว่า วันหนึ่งจะได้พบคนที่รักเธอจริงๆ ไม่ใช่เพราะรูปร่างหน้าตา ไม่ใช่เพราะมีประโยชน์ใดๆ แต่รักเพราะเธอคือเธอ มีชายหนุ่มชื่อโกบ เขาหล่อ เรียนเก่ง ฐานะร่ำรวย ครอบครัวมีชื่อเสียงมาก โกบไม่เคยรู้จักคำว่าหิว ไม่รู้จักความหนาว ไม่เคยขาดแคลนสิ่งใดเลย แต่สิ่งที่เขาขาดคือความรักแท้ โกบและเน่าจัว ได้พบกันในงานอาสาแห่งหนึ่ง เมื่อสายตาทั้งสองสบกันครั้งแรก เหมือนโชคชะตาได้เปิดประตูของหัวใจ ให้ทั้งสองคน พวกเขาเริ่มพูดคุย เริ่มรู้จัก และเรียนรู้กันและกัน เน่าจัวประหลาดใจที่ชายหนุ่มร่ำรวยกลับพูดคุยกับเธอ โกบก็แปลกใจที่หญิงสาวแสนธรรมดา กลับมีหัวใจบริสุทธิ์เช่นนี้ พวกเขาเริ่มพบกันบ่อยขึ้น ค่อยๆรู้สึกดี และช่วยเหลือกันในทุกเรื่อง กบเคยจับมือของเน่าจัวที่เต็มไปด้วยรอยแผลจากงานหนักและพูดว่า เอ เอ แม้มือเธอจะหยาบ แต่หัวใจของเธอกลับอ่อนโยนที่สุด เน่าจัวน้ำตาไหล เพราะไม่เคยมีใครพูดแบบนั้นกับเธอเลย เมื่อทั้งสองเริ่มรักกันอย่างลึกซึ้ง กบต้องการบอกกับโลกว่า เน่าจัวคือคนที่ฉันรัก แต่ครอบครัวของเขาโกรธมาก พวกเขาด่าทอข่มขู่และสั่งห้าม ไม่ให้กบคบกับเน่าจัวเพราะเธอจนอ พ่อแม่ของกบบอกว่า ลูกคือคนร่ำรวย จะไปทำให้วงตระกูลมัวหมองกับคนอย่างเธอได้อย่างไร กบร้องไห้ เน่าจัวก็ร้องไห้ พวกเขารักกันหมดใจ แต่โลกกลับไม่ยอมให้รักนั้นอยู่ ฉันรักเธอ แต่ฉันต้องปล่อยเธอไป เน่าจัวบอกโกบในวันที่หัวใจแตกละเอียด เหมือนใบไม้แห้งที่ร่วงจากต้นไม้ หญิงสาวผู้ยากไร้กับหัวใจที่แตกสลาย ชายหนุ่มผู้มั่งมีที่หลงทางในความเศร้า หลังจากโกบอกเลิก เน่าจัวนอนร้องไห้ทุกคืน เธอไม่กินไม่หลับ ไม่อยากตื่นมาอีก เธอไม่มีแรงจะใช้ชีวิตอีกต่อไป หัวใจของเธอขาดแล้วจริงๆ เธอเดินขึ้นเขาในวันที่ฟ้าเทา มือถือจดหมายแผ่นสุดท้ายที่เขียนไว้ว่า ฉันรักเขาจริงๆ แต่ฉันไม่คู่ควรกับเขาในโลกนี้ หากชาติหน้ามีจริง ขอให้ฉันได้พบเขาอีก ในเวลาที่ไม่มีสิ่งใดมาขวางทางเรา เธอเลือกจากโลกไป พร้อมกับน้ำตาสุดท้ายที่ไหลลงสู่ดิน โกบ ผู้ไม่เคยฟังข่าวร้ายแบบนี้มาก่อน เมื่อโกบได้ยินข่าวว่า เน่าจัวจากไปเขาทรุดลงกับพื้นร้องไห้จนสิ้นเสียง เขาเดินไปยังภูเขาที่เน่าจัว เคยชอบไปนั่งตรงที่เธอชอบฟังเสียงลมและดูแม่น้ำ เขานั่งคุยคนเดียวกับเงากับลมกับน้ำตา Qui vous avez parlé comme les doigts เน่าจัว เธอยังได้ยินเสียงฉันไหม เขาไม่พูดกับใครอีก เขาไม่ยิ้มอีกเลย หลังจากนั้น กบกลายเป็นคนบ้า บางทีคนรวยอาจไม่เห็นคุณค่าของคนจนและคนฉลาดอาจไม่รักคนที่เรียบง่าย แต่ความรักที่แท้จริงนั้น ไม่ได้วัดด้วยเงินหรือความรู้ มันวัดด้วยหัวใจ สุดท้ายแล้ว คนจนที่มีหัวใจงดงามอาจจะไม่มีใครเห็นค่า แต่เธอก็คือ คนที่รักเป็นและรักจริง แม้ไม่มีใครรักเธอเลยก็ตาม อย่าดูถูกคนจน เพียงเพราะเขาไม่มีทรัพย์ เพราะความจริงใจไม่เคยซื้อได้ด้วยเงิน และอย่าละเลยคนที่ซื่อสัตย์เพียงเพราะเขาไม่ฉลาดเท่าเรา เพราะบางครั้ง คนจนคือผู้มีหัวใจที่รักจริง และคนโง่ อาจจะรักคุณมากกว่าคนฉลาดที่ไม่สนใจคุณเลยก็ได้ จงเป็นคนที่มองเห็นคุณค่าของหัวใจ ไม่ใช่เพียงแค่สถานะหรือปัญญา เพราะสุดท้าย ความรักแท้ มันไม่ได้เลือกคนรวย หรือคนฉลาด แต่มันเลือกคนที่รักจริง ขอบคุณมากๆสำหรับทุกคนที่เข้ามารับฟังเรื่องราวนี้ ขอฝากกดติดตามและรอชมตอนใหม่ของฉันในครั้งหน้านะคะ